ตอนที่สิบเจ็ด มึงเอารถมาเองใช่ไหมไอ้แพท โชกุนก็กระซิบถามเพื่อนรักขณะนั่งเรียนอยู่อาจารย์ก็อยู่หน้าห้อง อืม แพทก็ตอบรับในลำคอ งั้นตอนเลิกเรียน มึงไปส่งกูที่บ้านหน่อยสิ โชกุนก็พูดขอขึ้นมา กูไม่ได้กลับไปนอนบ้าน กูไปนอนร้านพี่บอส แพทก็กระซิบกลับไป เพราะทางไปร้านของบอสกับทางไปบ้านโชกุนมันคนละทางกัน เออได้ข่าวว่ามึงกับพี่บอสคบกันแล้ว โชกุนก็ถามขึ้น เพราะเขารู้เรื่องนี้มาจากแผน แต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับแพทเลย แน่นอน แพทก็พูดขึ้นยิ้มยิ้ม มิน่าล่ะ ยิ้มปากจะฉีกถึงรูหู สุดหมั่นไส้โว้ย เดี๋ยวกูกลับเองก็ได้ โชกุนก็พูดบอกออกมาแบบไม่จริงจังนัก แล้วทำไมมึงไม่ให้คนที่มาส่งมึงอะมารับมึงตอนเลิกเรียนล่ะ แพทก็หาแกล้งถามกลับไป โชกุนก็ทำหน้างอเลย หยุดพูดเรื่องนี้เลยนะมึง ทำกูหงุดหงิดตั้งแต่เช้า พูดแล้วของขึ้น โชกุนก็บ่นงึมงำออกมา แพทก็ยกยิ้มเล็กน้อย ระวังนะมึงเล่นตัวมากๆ งี่เง่ามากๆ พี่เขาเบื่อ แล้วหันไปหาคนอื่น มึงอะอย่ามาร้องไห้ให้กูเห็นนะ แพทก็แกล้งแหย่เพื่อนกลับไป ทำให้โชกุนนิ่งไปทันที แพทเลยยกมือไปโยกหัวเพื่อน เอาน่า เรียนๆ อย่าเพิ่งคิดอะไรมาก แพทก็พูดเบาออกมา ก่อนจะหันไปสนใจการเรียนต่อ ตูด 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 เสียงโทรศัพท์ของบอสก็ดังขึ้นในช่วงบ่ายสาม ชายหนุ่มก็หยิบขึ้นมาดูพร้อมกับถอนหายใจเบาๆ วันนี้ทั้งวันแพทโทรเข้ามาพร้อมกับส่งข้อความมาแทบทุกช่วงเวลาที่ว่างเลยทีเดียว บอสเลยตัดสินใจไม่รับสาย แต่แพทก็โทรเข้ามาอีกรอบจนบอสจำต้องกดรับสาย ทำไมไม่รับสายผม ทำไมรับสายผมช้าจัง ผมโทรรอบที่สองแล้วนะ เสียงบ่นของแพทก็ดังขึ้นให้ได้ยิน หรืออยากให้พี่รับรอบที่สี่ที่ห้าดีล่ะ บอสก็แกล้งถามกลับไป พร้อมกับได้ยินเสียงฮึดฮัดฮึดฮัดจากทางแพท ไม่อยากคุยกับผมใช่ไหมล่ะ แพทก็ตัดเพ้อออกมา บ้าไปใหญ่แล้วแพท พี่อะไม่อยากจะให้แพทโทรมาหลายๆรอบมันเปลืองค่าโทร แล้วอีกอย่างเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นบ้างเถอะ ไม่ใช่โทรหาพี่อย่างเดียว เดี๋ยวเพื่อนก็เลิกคบเอาหรอก บอสก็เตือนกลับไป ไม่มีใครคบก็ช่าง ผมไม่มีพี่บอสคน ผมมีพี่บอสคนเดียวก็พอแล้ว แพทก็บอกออกมาเสียงจริงจัง บอสได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆ แล้วโทรมามีอะไร เลิกเรียนแล้วเหรอ บอสก็เปลี่ยนเรื่องคุย เลิกแล้วครับ กำลังจะกลับ ก็เลยจะโทรมาถามพี่บอสว่ากินอะไรไหม ผมจะซื้อกลับไปให้ แพทก็ถามกลับมาอย่างเอาใจ ไม่ต้องหรอก ที่ร้านของกินเยอะแยะ บอสก็บอกกลับไป เพราะเขาอะซื้อของกินมาตุนเอาไว้เยอะพอสมควร ก็ได้ครับ งั้นผมจะรีบกลับนะ แพทก็บอกกลับมาอีก อืม ขับรถดีๆล่ะ บอสก็เตือนอย่างเป็นห่วง แพทก็รับคำแล้ววางสายไป ส่วนบอสก็นั่งดูร้านดูลูกค้าอยู่สักพักใหญ่ๆ กริ๊ง เสียงกระดิ่งหน้าร้านก็ดังขึ้น ทำให้บอสเงยหน้าจากโต๊ะคอมเครื่องหลักขึ้นมาดูพร้อมกับขมวดคิ้วมุ่น เมื่อเห็นคนที่เดินเข้ามาคือรุจ ทำไมบอสไม่ติดต่อไปหาผมเลย ไหนวันก่อนบอกว่าจะทาจะโทรหาผมไง รุจก็ถามเสียงเครียด เข้ามาคุยด้านในก่อนครับคุณรุจ บอสก็พูดชวน เพราะไม่อยากให้ลูกค้าสงสัยและรับรู้ บอสก็เดินนำรุจเข้าไปด้านในห้องนั่งเล่น คุณต้องการอะไรกันแน่ บอสก็เปิดประเด็นถามขึ้นมาทันที เมื่อเข้ามาด้านในแล้ว บอสไม่รู้จริงๆน่ะหรอว่าผมต้องการอะไร ผมต้องการบอส ผมรักบอส ทำไมบอสถึงใจร้ายกับผมนัก ทำไมไม่ยอมติดต่อผม ทำไมไม่ยอมให้ผมมาหาบอสบ้าง ถ้าผมไม่มาด้วยตัวเองผมก็คงไม่ได้เจอบอสเลยใช่ไหม รุจก็ถามขึ้นมาเสียงจริงจัง พร้อมกับคว้ามือของบอสไปกุมเอาไว้ บอสก็จำจะต้องดึงออกมาอย่างเนียนๆ คุณรุจ ผมว่าเราสองคนเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วนะครับ บอสก็บอกออกมาเสียงจริงจัง รุจก็มองหน้าบอสนิ่งๆ เรื่องที่เราสองคนแค่สนุกกันเท่านั้นน่ะหรอ รุจก็ถามย้ำ บอสเองก็รู้สึกไม่ค่อยดีนักกับเรื่องนี้ เพราะเขาไม่ได้คิดสนุกด้วยเลยสักนิด แต่ก็ต้องพยักหน้ารับไป บอสคิดว่าบอสจะหนีผมได้เหรอ บอสอย่าลืมนะว่าผมมีอะไรต่อรองกับคุณอยู่ รุจก็พูดขู่ออกมา บอสก็มองหน้ารุจด้วยความไม่พอใจ แต่ก็ต้องคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ ผมถามจริงๆนะคุณรุจ คุณทำแบบนี้ทำไม ทำไมไม่เลิกแล้วต่อกัน คุณก็ได้สิ่งที่คุณต้องการแล้วนี่ บอสก็ถามกับเสียงเครียด ใช่แต่มันไม่พอ ถ้าผมไม่รู้สึกดีกับคุณ ไม่อยากจริงจังกับคุณ ผมจะทำแบบนั้นไปทำไม แล้วทำไมบอสไม่เปิดใจให้ผมบ้าง ผมรู้นะว่าตอนนี้บอสเองก็ยังไม่มีใคร รุจก็ยังคงพูดออกมาเรื่อยๆ แต่สิ่งที่คุณทำกับผม ผมไม่ได้รู้สึกดีกับมันเลยสักนิดเดียว สิ่งที่คุณทำคือการบังคับข่มขู่ อีกอย่างผมมีคนที่ผมรักอยู่แล้ว ผมขอโทษด้วยนะคุณรุจ ผมขอให้คุณหยุดทำแบบนี้สักทีได้ไหม เรายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะครับ บอสก็พูดให้อีกฝ่ายรับรู้และเข้าใจเขาบ้าง แต่กลายเป็นว่าทำให้รุจดวงตาลุกวาวด้วยความไม่พอใจ บอสรักใคร ใครเป็นคนที่ทำให้บอสรัก บอสบอกผมมา
โกหกผม
ใช่ไหม รุจก็คว้าไหล่ทั้งสองข้างของบอสแล้วถามออกมาเสียงค่อนข้างดัง คุณรุจผมเจ็บปล่อยผม บอสก็โวยวายออกมาอย่างไม่พอใจเช่นเดียวกันที่อีกฝ่ายทำแบบนี้ บอสก็ผลักอกของรุจให้ออกห่างตัวเอง แต่อีกฝ่ายก็ไม่ขยับเลยสักนิด บอสต้องเป็นของผมคนเดียว ใครหน้าไหนก็มายุ่งกับคุณไม่ได้ รุจก็โวยวายออกมาอีก ก่อนจะผลักบอสให้ล้มลงไปนอนหงายบนโซฟา บอสตกใจไม่น้อยกับท่าทีของรุจในตอนนี้ ผู้ชายตรงหน้าดูเกรี้ยวกราดเหมือนคุมตัวเองไม่ได้ ไม่ทันที่บอสจะรีบลุกหนีรุจก็ทับทาบลงมา แล้วล็อกตัวของบอสเอาไว้แน่น หยุดนะ คุณจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย บอสก็โวยลั่น พร้อมกับดิ้นไปมา เขากำลังจะตะโกนให้ลูกค้าข้างนอกได้ยิน แต่ก็ถูกมือหนาปิดปากเขาเอาไว้ซะก่อน อืม อืม บอสพยายามที่จะดิ้น แต่รุจก็ล็อกเอาไว้แน่น มือแกร่งอีกข้างหนึ่งของรุจทำท่าจะถอดตะขอกางเกงของบอสออก ห้องพักด้านในที่เขาสองคนอยู่ ถ้าไม่ใช่คนที่สนิทกันจริงๆ จะไม่มีใครกล้าเข้ามา พรึบ ก่อนที่บอสจะหาทางรอดของตัวเอง ร่างแกร่งของรุจก็ลอยวือลงไปกองที่พื้นห้อง ผลัก สุด มึงทำอะไรพี่บอสของกูฮะ มึงทำอะไร เสียงโวยวายของแพทก็ดังขึ้นพร้อมกับหมัดลุนๆที่ตรงเข้าซัดใส่หน้าของรุจโดยที่รุจไม่ทันตั้งตัว ทำให้บอสต้องรีบลุกมาอย่างตกใจและดีใจที่แพทมาได้ทันจังหวะพอดี แต่แพทในตอนนี้ดูน่ากลัวกว่ารุจซะอีก บอสก็รีบเข้าไปดึงแพทเอาไว้ ก่อนที่จะทำร้ายรุจไปมากกว่านี้ เพราะเขาไม่อยากให้แพทเดือดร้อน แพทใจเย็นก่อนพี่ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ปล่อยเขา บอสก็รีบห้ามแพทก็ชะงักกึกยอมหยุดตามที่บอสขอ ร่างสูงใหญ่ของเด็กหนุ่มหายใจหอบด้วยความโกรธ ตอนมาถึงร้านไม่เห็นบอสอยู่หน้าร้าน ถามลูกค้าประจำในร้านที่นั่งอยู่ก็บอกว่าบอสเข้าไปในห้องพักพร้อมผู้ชายอีกคนทำให้แพท รีบเข้ามาดู พอเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะรังแกคนที่ตัวเองรักอะ เลือดก็ขึ้นหน้าในทันที ไอเด็กเวรเสือกอะไรด้วยวะ รุจที่ตั้งตัวได้ก็ลุกขึ้นยืนแล้วชี้หน้าด่าแพท ทั้งๆที่ปากตัวเองนี่คือตอนนี้แตก ขนาดหนัก รุจก็มองเห็นมือของบอสที่เกาะแขนของแพทเอาไว้ก่อนจะยิ้มเหยียด อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้หมอนี่สินะ ที่บอสพูดถึงน่ะ รุจก็ถามออกมาเสียงเข้ม บอสก็รีบขยับไปยืนขวางรุจกับแพททันที ไม่ใช่ แพทเป็นน้องชายผม ห้ามคุณยุ่งกับน้องชายผมเด็ดขาด ด้วยความที่แพท คือยืนอยู่ตรงนั้นแต่ว่าบอสเป็นห่วงแพทมากไม่อยากให้แพทโดนรุจหมายหัวเอาไว้ เพราะรู้ว่ารุจเป็นคนยังไงทำให้บอสจำต้องพูดกันเอาไว้ก่อน มีอะไรกันวะ เสียงของแผนก็ดังขึ้นมาอีกคนพร้อมกับเดินเข้ามาด้านใน เขาไปคุยกับลูกค้าจึงแวะมาหาเพื่อนรักที่ร้าน คุณรุจผมขอให้เราเลิกแล้วต่อกันเถอะนะครับ เรื่องเมื่อกี้ผมไม่คิดถึงมันอีก แต่ตอนนี้ผมขอร้องคุณกลับไปเถอะ แผนมึงส่งแขกให้กูที บอสก็บอกออกมาเสียงเครียด แผนจึงขยับเข้าไปหารุจ เมื่อรู้ว่าน่าจะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นแน่ๆ เพราะเห็นท่าทางของแพทก็ดูไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่ต้องมาจับผม บอส ผมไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ ผมให้เวลาคุณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าไม่ติดต่อผมกลับมา คุณคงรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วถ้าผมรู้ว่าคนที่คุณบอกผมคือใคร ผมจะจัดการมัน รุจก็พูดขู่ทิ้งท้าย เพราะถือว่าเขากุมทุกอย่างของบอสเอาไว้ในมือ ก่อนจะเดินออกจากร้านของบอสทันที แผนก็เดินตามออกมาดูให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายไปแล้วจริงๆ บอสได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยๆและเครียดกับคำพูดขู่ของรุจก่อนที่ เอ่อของรุจ ก่อนที่จะออกไปเมื่อสักครู่นี้ แพทเป็นอะไรไหม บอสก็หันมาถามแพทด้วยความเป็นห่วง แต่กลับได้สายตาตัดเพ้อจากแพท ในสายตาของพี่บอส ผมยังคงเป็นแค่น้องชายงั้นเหรอ ทำไมพี่ไม่บอกไอ้หมอนั่นไปแล้วว่าผมกับพี่รักกัน ทำไมต้องบอกว่าผมเป็นน้องชายพี่ด้วย แพทก็พูดออกมาเสียงเข้ม แพท นี่มันไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนี้ พี่ขอดูมือหน่อย บอสก็พูดออกมาเพราะอยากดูหลังมือของแพทที่ต่อยรุจก่อน ว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะบอส เคยถนอมแพทมาตั้งแต่เด็กก็เลยไม่อยากให้ อะไรแม้แต่นิดเดียว มาโดนแพทแม้กระทั่งรอยแดงเพียงน้อยนิดก็ตาม พรึบบอสก็ชะงักกึกเมื่อแพทสะบัดมือของตัวเองออกจากมือของบอส ผมไม่เป็นไร คืนนี้ผมกลับไปนอนบ้านนะครับ แพทพูดบอกแค่นั้นก่อนจะเดินออกไปทันที บอสก็รีบตามออกมาอย่างรวดเร็ว แพทเดี๋ยวก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน แพท บอสก็ตามแพทออกมาแต่แพทไม่ยอมหยุดเดิน ร่างสูงก็ตรงออกจากร้านไปที่รถ พอขึ้นรถได้ก็ขับออกไปในทันที แผนที่ยืนอยู่หน้าร้านเพื่อดูว่ารุตออกไปแน่นอนแล้วถึงกับยืนงง มีอะไรกันวะ แล้วเจ้าแพทมันจะไปไหน แผนก็ถามขึ้น บอสก็ยืนหน้าเครียดเลย กลับบ้านนะ บอสก็บอกออกมาเสียงแผ่วก่อนจะเดินกลับเข้ามาที่ร้าน แผนก็เดินตามเข้ามา บอสก็เดินกลับเข้าไปที่ห้องพักแล้วทรุดตัวลงนั่งกุมขมับที่โซฟา แผนก็เดินมาบีบไหล่เพื่อนเบาๆ ทำไมวะแผน ทำไมแพทไม่เข้าใจกูบ้างวะ กูไม่อยากทำให้แพทเดือดร้อนเพราะอดีตเชี่ยๆของกู ทำไมแพทถึงไม่ยอมเข้าใจกูบ้าง บอสก็บอกออกมาเสียงสั่นเครือและเครียด แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แผนก็ถามเรื่องราวทั้งหมด บอสก็เลยเล่าให้ฟังทุกอย่าง แผนก็นั่งฟังเงียบๆ แล้วมึงจะเอายังไงต่อ ฟังจากที่ไอ้หมอนั่นพูดเมื่อกี้ มันคงจะเอาเรื่องนั้นมาขู่มึงแน่นอน แผนก็พูดขึ้น บอสยิ่งเครียดกว่าเดิมอีก กูขอเวลาคิดก่อนว่าจะทำยังไง บอสก็บอกกลับมาเสียงแผ่ว มึงคงไม่คิดโง่ๆไปหามันคนเดียวหรอกนะ ถ้ามึงติดต่อมันแล้วมันให้มึงไปหามันแล้วก็ กูว่ามันทำมากกว่าที่มันทำตอนแรกอีก แล้วคราวนี้มึงอาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลย แผนก็พูดเตือนออกมาบอสก็นิ่งเงียบไปนิด เพราะเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าจะต้องทำยังไงต่อ อ้าวแพทไหนบอกว่าไปนอนบ้านบอสไง แม่ของแพทก็ทักขึ้นเมื่อเห็นลูกชายเดินเข้ามาในบ้าน เปลี่ยนใจกลับมานอนที่บ้านครับ พอดีมีงานต้องทำ ผมขอตัวนะม้า แพทก็ตอบแม่ตัวเองก่อนจะเดินขึ้นไปบนห้องทันที ถ้าถามว่าแพทน้อยใจหรือไม่ เขาก็น้อยใจอยู่ แต่เขาก็เข้าใจบอสว่าบอสไม่อยากให้เขาเดือดร้อน แต่แพทอยากให้บอสเชื่อมั่นและมองว่าเขาไม่ใช่เด็กเล็กๆ ที่จะต้องมาคอยปกป้องเหมือนเมื่อก่อน เขาอยากให้บอสพึ่งพาเขาบ้าง ยอมให้เขาเป็นฝ่ายดูแลบ้าง ตอนที่ได้ยินบอสพูดกับรุตไปแบบนั้นแพทก็โกรธอยู่เหมือนกันนะ เขาถึงต้องกลับมานอนบ้านก่อนเพื่อที่จะไม่ใส่อารมณ์กับบอสมากไปนัก แพทก็เดินเข้าไปอาบน้ำให้ใจเย็นลง อีกคนที่เขาโกรธก็คือรุตคนที่ทำให้บอสต้องคิดมากอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ และแพทควรจะทำอะไรสักอย่าง ตูด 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 เสียงมือถือของแพทดังขึ้นหลังจากที่แพทอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว แพทก็เดินไปหยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นเบอร์ของแผน ความจริงบอสอะโทรหาเขาด้วย แต่แพทเลือกที่จะไม่รับสายในตอนนี้ ครับ พี่แผน แพทก็กดรับสาย เบอร์ของแผน เออ อยู่บ้านใช่ไหม แผนก็ถามกลับ ครับ พี่แผนยังอยู่กับพี่บอสหรือเปล่า แพทก็ถามกลับไปบ้าง เอาจริงๆเขาห่วงบอสอยู่ไม่น้อยเลย ทำไมห่วงมันหรือไง พี่บอสเป็นไงบ้างครับ จะเป็นอะไร มันก็นั่งเครียดน่ะสิ มันกำลังคิดไม่ตกไหนจะเรื่องของแกไหนจะเรื่องของไอ้หมอนั่นอีก พี่แผน พี่อย่าให้พี่บอสไปหาไอ้หมอนั่นคนเดียวนะ เออ เตือนมันแล้ว มันก็ไม่ตอบรับอะไรหรอก ว่าแต่แกเถอะห่วงมัน แล้วทิ้งมันไปทำไมวะ ผมอยากดัดนิสัยพี่บอสด้วย แล้วอีกอย่าง ผมต้องการเวลามาจัดการเรื่องไอ้หลุดนั่น ยังไงช่วงเนี้ยผมจะไม่ไปหาพี่บอส รบกวนพี่แผนช่วยมาดู มาอยู่เป็นเพื่อนพี่บอสหน่อยได้ไหมครับ ตกลงว่าจะจัดการไอ้หมอนั่นอย่างเด็ดขาดเลยใช่ไหม แผนก็ถามกลับ ครับ ผมไม่อยากให้พี่บอสจัดการเองแล้ว กว่าจะจัดการได้ไอ้หมอนั่นมันคงมาระรานอยู่แบบนี้แหละ ผมจะจัดการเองเลยดีกว่า แล้วหลังจากนั้นผมถึงจะบอกพี่บอสตรงๆว่าผมทำอะไรไปบ้าง รู้อะไรบ้าง แพทก็บอกกลับไป เออ มีอะไรให้ช่วยก็บอกแล้วกัน แล้วนี่จะจัดการยังไง บอกได้หรือเปล่า แผนก็ถามต่อด้วยความอยากรู้ ขอคุยกับพี่พีมกับพี่โอ๊ตก่อนแล้วกันนะครับ และผมจะบอกพี่อีกทีว่าผมจะจัดการยังไง แพทก็บอกกลับ แผนก็รับคำก่อนจะวางสายไป พอวางสายจากแพท เอ้ย พอแพทวางสายจากแผน แพทก็โทรหาพีมในทันที แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พีมฟัง และดูเหมือนว่าข้าวโอ๊ตเองก็โมโหไม่น้อยที่บอสไม่เคยเล่า ไม่เคยปรึกษาเรื่องนี้กับเขาเลย แพทเลยต้องขอไว้ก่อน ไม่ให้ข้าวโอ๊ตโทรไปโวยวายกับบอส เพราะเขายังไม่อยากให้บอสรู้ในตอนนี้ พีมก็บอกกลับมาว่า จะสั่งให้เพื่อนที่เป็นนักสืบสืบเรื่องของรุจให้ก่อน แล้วค่อยวางแผนอีกทีว่าจะจัดการยังไง ซึ่งขอเวลาสองวัน แพทก็รับคำแล้วก็วางสายไป พี่บอสเป็นยังไงบ้างล่ะ พี่แผน แพทก็ถามขึ้นเมื่อเจอแผนมารับโชกุนที่มหาลัยพอดี จากวันนั้นที่แพทออกจากบ้านของบอสก็ผ่านมาร่วมสามวันแล้ว แพทไม่ได้ไปหาไม่โทรหาและไม่รับสายของบอส เพราะเขาอยากจัดการเรื่องของรุจให้เรียบร้อยก่อน จะเป็นอะไรก็แทบจะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะสิ แผนก็บอกกลับพอช่วงที่แพทไม่ได้ไปหาบอส เขาไปอยู่กับบอสทุกวัน แพท ก็น่าเครียดลงเลยเมื่อได้ยิน แล้วทำไมพี่บอสไม่มาดักรอไอ้แพทที่นี่ล่ะพี่แผน โชกุนก็ถามขึ้นบ้าง พี่ห้ามมันเองแหละ อีกอย่างมันก็คงไม่กล้ามาด้วยแหละ แผนก็ตอบไป ปกติพี่บอสก็ไม่ใช่คนคิดมากแบบนี้ไม่ใช่หรอพี่แผน โชกุนก็ถามด้วยความไม่เข้าใจ มันมีเหตุผลที่ต้องคิดมากไงล่ะ แผนก็พูดพร้อมกับมองหน้าแพทอย่างรู้ทัน ว่าอะไรที่เป็นต้นเหตุให้บอสเปลี่ยนเป็นคนคิดมาก ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากรุทหลังจากที่เกิดเรื่องในครั้งนั้น บอสก็เก็บตัวไม่พูดไม่จากับใครอยู่หลายวัน แถมยังปิดร้านไปด้วย จนแผนต้องคาดคั้นบอสถึงยอมเปิดปากระบายออกมา และหลังจากนั้นบอสก็เปลี่ยนไปคือคิดมากเรื่องความสัมพันธ์มากขึ้น และมองถึงอนาคตของแพทมากขึ้น ว่าไม่ควรมาจมปลักอยู่กับตนเอง แผนเองก็ต้องมาหาบอสบ่อยกว่าเดิม เพราะกลัวว่าบอสจะคิดจะทำอะไรโง่ๆ ตอนนั้น การพูดคุยกับแพท แผนเลยต้องโทรไปเล่าทุกอย่างให้แพทฟัง แพทถึงได้กระวนกระวายและ ขอกลับมาเรียนที่ไทย เหตุอะไรล่ะ โชกุนก็ถามต่ออีกเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่ต้องรู้หรอกนาเรื่องของผู้ใหญ่ แล้วนี่จะกลับหรือยัง เห็นว่าจะไปซื้อของด้วยไม่ใช่หรือไง แผนก็ถามขึ้น เพื่อเปลี่ยนเรื่องคุยโชกุนก็ตาโตเลยเมื่อนึกได้ จริงด้วย ปะพี่แผนไปกัน โชกุนก็ชวนแผนในทันที แผนก็พยักหน้ารับแล้วมองหน้าแพทอีกครั้ง แล้วนี่จะไปไหน แผนก็ถามขึ้น จะไปหาพี่โอครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผมโทรหาแล้วกัน แพทก็พูดบอกเป็นการตัดบทเป็นอันรู้กันว่าเขามีความคืบหน้าเรื่องของรุทแล้ว แผนก็พยักหน้ารับก่อนจะพาโชกุนเดินแยกไป ส่วนแพทก็ขับรถตัวเองไปหาโอที่ผับทันที เพราะ นัดเอาไว้แล้ว ไอ้เลวนี่มันกล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ เสียงของขนมปัง คนรักของโอก็ดังขึ้น เมื่อรับรู้เรื่องทุกอย่างจากปากของแพทที่มาปรึกษาและขอความช่วยเหลือ จากโอผู้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับพีมและสนิทสนมกับแพทมาตั้งแต่เด็กๆ ส่วนขนมปังก็เป็นเพื่อนของข้าวโอ๊ตแฟนของพีมเช่นเดียวกัน ทุกคนจำได้ไหมคะว่า โอ กับขนมปัง ก็มีเรื่องราวนะ ถ้าใครที่จำไม่ได้หรือว่าเพิ่งมาฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก็ย้อนกลับไปฟังคู่ของโอปังแล้วก็พีมโอ๊ตกันได้นะ ใจเย็นปัง โอก็ปรามคนรักตัวเองที่นั่งฮึดฮัด เพราะขนมปังก็รักบอสเหมือนน้องชายแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกัน ไอ้เชี่ยบอสนี่ก็อีกคน จะปิดไว้ทำไม ทำไมไม่มาปรึกษาไม่มาบอกกันบ้างวะ ขนมปังก็สบถออกมาอย่างหัวเสีย ตอนที่กูทำกับมึง มึงเองก็ไม่กล้าบอกใครเหมือนกันไม่ใช่หรือไง โอก็ถามกลับทำให้ขนมปังชะงักไปนิด เพราะมันจริงอย่างที่โอพูดออกมานั่นแหละ กูรู้นะว่าสิ่งที่กูหรือไอ้หมอนั่นทำอ่ะมันไม่ใช่เรื่องดีเลยสักนิด แต่ก็ใช่ว่าเรื่องมันจะจบแบบ happy ending ทุกคู่ ไอ้บอสเองมันไม่มีใจให้ไอ้หมอนั่นอยู่แล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้จิตตกไปพลอยคิดมากไปซะทุกเรื่อง โอก็พูดบอกออกมา ขนมปังก็นั่งเงียบไปนิด เพราะคิดตามที่คนรักพูด ซึ่งมันก็จริงทุกอย่าง ถ้าขนมปังไม่มีใจให้โอด้วย เขาก็คงจิตตกไม่ต่างจากบอสเหมือนกัน แล้วแพทจะทำยังไง ต้องการอะไรบอกมาเลย พวกพี่พร้อมจะช่วยทุกอย่าง ขนมปังก็พูดออกมาเมื่อเห็นว่าแพทนั่งเงียบ ผมคงต้องขอให้พี่ช่วยนี่แหละครับ นี่คือข้อมูลที่พี่พิมพ์ให้คนสืบมาไอ้หมอนี่ มันเป็นพวกไฮโซบ้านรวยแต่เกเร เห็นว่าชอบเล่นยาด้วย และที่สำคัญนะครับ มันค่อนข้างที่จะบังเอิญนิดหน่อยที่บริษัทครอบครัวของมันกำลังต้องการเซ็นสัญญากับบริษัทของป้าผม ผมคงต้องเอาเรื่องนี้ไปข่มขู่มันบ้าง ถึงแม้ว่าไม่อยากจะทำแบบนี้ก็ตามเถอะ แพทก็บอกออกมาเสียงนิ่ง ทำไปเหอะ คนแบบมันน่ะ ถ้าไม่เด็ดขาด เดี๋ยวมันก็มาวุ่นวายกับไอ้บอสอีก พี่ว่าไอ้บอสเองก็คงพอรู้เรื่องของไอ้หมอนี่อยู่ ถึงไม่อยากจะให้แพทเดือดร้อนไปด้วย ขนมปังก็บอกออกมา แพทจึงพยักหน้ารับ เพราะมันตรงกับที่เขาคิด ว่าที่บอสพูดกับรุธไปว่าแพทเป็นแค่น้อง เพราะต้องการปกป้องเขา แกอยากทำยังไง บอกมาเลย พี่ช่วยเต็มที่ โอก็พูดขึ้น ผมคงต้องขอกำลังคนของพี่โอสักหน่อย แล้วก็ ตึกตึกตึก แพทก็บอกตามที่ตัวเองต้องการ มึง กินข้าว เสียงของแผนก็ดังขึ้นทำให้บอสที่นั่งเหม่ออยู่ที่โต๊ะคอมสะดุ้งขึ้นเล็กน้อย เมื่อเพื่อนจับมาที่ไหล่ แผนก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทีระแวงระแวงของบอส อะไรนะ บอสก็ถามกลับเพราะไม่รู้ว่าเพื่อนมาเรียกทำไม กูมาเรียกกินข้าว กูเทใส่จานให้ละ เข้าไปกินก่อนไป เดี๋ยวกูดูหน้าร้านให้เอง แผนก็บอกกลับ แผน มึงไม่ต้องมาที่ร้านกูทุกวันก็ได้ มึงพาโชกุนไปเที่ยวบ้างเหอะ เดี๋ยวน้องมันจะงอนเอา บอสก็บอกกับเพื่อนตัวเองอย่างเกรงใจ เพราะแผนมาอยู่เป็นเพื่อนเขาทุกวัน และมานอนค้างด้วยวันเว้นวัน วันไหนที่กลับบ้านก็จะอยู่จนกว่าบอสจะปิดร้าน แผนถึงกลับบ้านตัวเอง มึงไม่ต้องห่วง เพราะกูมีข้อแลกเปลี่ยนกับโชกุน ซึ่งแลกมาด้วยเงินจำนวนห้าหลัก แผนก็บอกด้วยน้ำเสียงติดขำๆ การที่แผนมาคลุกอยู่ที่นี่ทุกวัน จริงอยู่ที่โชกุนมีงอแงบ้าง แต่แผนก็ต่อรองไปด้วย ของที่เด็กหนุ่มอยากจะได้ สายเปย์ใช่ไหมมึงนะ บอสก็ว่ากลับมายิ้มยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ฝืนเต็มทีในความคิดของแผน มึงมีเรื่องอยากจะบอกกูไหม แผนก็ถามขึ้น เพราะเขาสังเกตสีหน้าและท่าทางของบอสในวันนี้ แล้วรู้สึกผิดปกติกว่าทุกวัน บอสก็ชะงักไปนิด มะ มะ มา บอสกำลังจะปฏิเสธ อย่าโกหกกูว่าไม่มี กูกับมึงเป็นเพื่อนกันมากี่ปีวะ มึงคิดว่ากูดูมึงไม่ออกหรือไง แผนก็พูดดักเอาไว้ บอสก็เงียบไปนิด หน้าตาเครียดลงในทันที เมื่อคืนรุตก็ส่งข้อความมาหากู บอสก็บอกออกมาเสียงเครียด แผนก็ขมวดคิ้วทันที มันส่งมาว่าอะไร แผนก็ถามขึ้น เขาส่งมาว่ามะรืนให้กูไปหาเขาที่โรงแรม ถ้ากูไม่ไปก็จะ บอสก็หยุดคำพูดตัวเอง พร้อมกับยกมือมาลูบหน้าด้วยความเครียด แต่แผนก็รู้ว่าบอสจะพูดอะไร มึงอย่าคิดอะไรมากเลย เดี๋ยวก็แก้ปัญหานี้ได้ แต่ตอนนี้มึงไปกินข้าวก่อนเถอะ จะได้มีแรง สมองจะได้แล่น แล้วค่อยคิดว่าเราจะทำยังไงกันต่อ แผนก็พูดขึ้น บอสจึงพยักหน้ารับก่อนจะลุกเดินเข้าไปด้านใน เมื่อบอสเดินเข้าไปแล้วแผนก็โทรหาแพทในทันที ครับพี่แผน เมื่อคืนไอ้นั่นส่งข้อความมาหาไอ้บอส มันบอกว่ามะรืนให้บอสไปหามันที่โรงแรม จะเอายังไง ไอ้บอสมันเครียดมากเลยนะตอนนี้ พี่แผนช่วยอะไรผมสักอย่างสิ ช่วยเอามือถือพี่บอสส่งข้อความไปหาไอ้หมอนั่นหน่อยว่า อยากเจอมันวันนี้เลย ให้ไปเจอที่โรงแรมที่มันนัด แล้วให้มันบอกเลขห้องมาด้วย แต่พี่แผนต้องถือมือถือพี่บอสไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันส่งเลขที่ห้องมาแล้วพี่ค่อยส่งมาบอกผม แพทก็ขอความร่วมมือจากแผน ได้จะจัดการคืนนี้เลยใช่ไหม ครับพี่ไม่ต้องห่วงนะ ผมจัดการได้แน่ มันจะไม่กล้ามายุ่งกับพี่บอสอีกเลย แผนก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง ดี ฝากเอาตีนลูบหน้ามันหน่อยสักที แผนก็บอกออกมาอย่างแค้นเคืองไม่ต่างกัน เขาเคยเสนอจะยื่นมือเข้ามาช่วยแต่บอสไม่ยอมเพราะกลัวว่าแผนจะเดือดร้อน แผนเองก็อยากจะไปร่วมกับแพทด้วยเหมือนกันแต่ติดที่ต้องอยู่เป็นเพื่อนบอสเนี่ย และช่วยส่งข่าวให้แพทจากทางนี้ ขึ้นไปเลยไหม เสียงของโอก็ดังขึ้นเมื่อแพทรู้เลขที่ห้องจากแผนแล้ว ครับ แผนก็ตอบกลับก่อนที่โอจะหันไปสั่งลูกน้องร่างใหญ่ของตัวเองสามคนให้ขึ้นไปยังชั้นนั้นก่อน เพราะไม่อยากจะเดินเข้าไปเป็นกลุ่มใหญ่ พอลูกน้องของโอไปสักพักโอกับแผนโอกับแพทและลูกน้องอีกสองคนของโอก็ตามขึ้นไป แพทก็ยืนสงบนิ่งมาก ในสายตาของโอทำให้เขายกยิ้มขึ้นมานิดๆที่เห็นความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของแพททั้งๆที่อายุแค่สิบแปดสิบเก้า ตึง เสียงลิฟต์เปิดดังขึ้น แพทกับโอก็เดินออกมาสมทบกับลูกน้องของโออีกสามคนก่อนหน้านี้ ไม่มีใครออกมาจากห้องนั้นเลยครับ คาดว่าคงอยู่ด้านใน ลูกน้องของโอก็พูดขึ้น โอจึงสั่งให้ลูกน้องอีกคนเดินไปที่ประตูห้องก่อนจะเคาะ ก๊อกก๊อก รูมเซอร์วิสครับ ลูกน้องของโอก็พูดด้วยน้ำเสียงปกติในขณะที่คนอื่นๆยืนหลบให้พ้นช่องตาแมว เฮ้ย มีตอนหน้าสนุกแน่